ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ น้องหนูๆก็มาดูกันหน่อยเด้อ จกปูนกันเว้ยอยากเกมว่ะ
ดูตำรวจนี่มีกี่คนละตอนเนี้ย
อ๋อพี่ไม่ได้ดูเหรอ
ไม่ได้ดูไม่ไม่ไม่ดูไม่ได้ครับรถยนต์เนี่ย
ตลอตลอเฮ้ยตลอใช่ปะเออตลอ
ตลอด
จะจกจริงเหรอตลอไล่เคสนั้นอะไล่ไล่กระบะนั้นอะ
ไม่เป็นไรเออแหวงมึงทำไมมึงเอากระบะ <laughs> งงอ่ะ
ไม่ไงมันก็นึกว่าตลอไม่ไล่หรือเปล่าพวกเนี้ย
สงสัยอะ
แล้วรถเรานี่จะไหวหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไหวก็โดนจับแค่นั้นแหละรออะไรอ่ะเออมีคนประกันไหมเนี่ย
ไม่มีว่ะ
โอ้จบละไม่เป็นไรนั่งยาวนั่งเปื่อยยาว
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วโหไม่มีใครประกันด้วย
เออเราอะไรงี้ ตึกนี้แหละไม่เป็นไรได้หมดอะ ป่ะต้องล็อกแม่ง save แม่งเลยเฮ้ยกล่องส้มไม่ได้เอามา
โอ้ยไม่เป็นไรเราเทคเดียวหลุดเฮ้ยพี่
เอ้าเชียสวัสดีเทสลารถกากากับกำมี
ชิบหายแล้วผมตก
มีสองอันพอดีสองอันพอดี มีสองอันพอดีสองอันพอดี
เออพอพอดีพอดีเลย
ไอ้เชี่ยสวัสดีท่านผู้ชม
เฮ้ยต่อรอ
รับเร็วไหมเฮ้ยกี่คนแล้วเนี่ยตอนรอเนี่ยชิบหายละจะรอดหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย
ทำไมเราไม่ลองไปงัดร้านสะดวกซื้อวะเฮ้ยมีอุ้มพี่มีอุ้มมีอุ้มตำรวจทิ้งเคส
เฮ้ยเอาดิรออะไรอ่ะ
เออ นี่ไงไม่ตำรวจมันจะไปไล่เคสอุ้มขอให้เคสนี้อยู่ยาวๆจนเออ
เออเออ เออมามามาวิ่งวนเมือง
แต่
อะไรนะ
เอ่อเอ่อเอ้ยถ้าตำถ้าถ้า quest อุ้มเสียชีวิตก่อนตำรวจไปไล่เคสเรานะ
เออไม่เป็นไรช่างมัน เออไม่เป็นไรช่างมันมาดิก็มาดิวะวิ่งวนรอบเมืองนี้สักหนึ่งรอบเข้าเมือง
ขึ้นรถ ขึ้นรถไม่ได้ขึ้นรถไม่ได้
หมา รับคือ
พี่จะไปไหนเนี่ย
วนสักรอบหนึ่งแล้วก็เข้าเมือง แอล เอส นะ
ได้ได้ได้
อืม
คนละถุงเราหรือว่าจกอีกที
หมายถึงยังไง
หมายถึงอันนี้ไงหมายถึงเราจะจกอีกไหมหรือว่าเราจะไปนั้นเลยไปไปฟาร์ม
ถ้ารอดถ้า ถ้ารอดก็จงอีกอันนั้นแหละจนกว่าจะเกม
มันมีคนโดนจับป่ะ
ชิบหายแล้ว
ไม่ผมมีแผนสำรองคือถ้าอันเนี้ยอะไรอ่ะถ้าตำรวจไล่ใช่ไหม
อืม
พี่ก็นี่เลยพี่ก็พี่ก็ขับไปตรงไหนก็ได้ที่มันพาวรถได้อ่ะ
อ่า
ปึ๊บพี่ก็ขับล่อตำรวจไปนะผมจะได้พี่ขับผ่านไปไวนะผมจะโดดลงรถไปพาวรถเทสลามา
อ่า อ่าอ่า
แล้วพี่เดี๋ยวผมก็จะจอดไงจอดแบบทำทรงจอดอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ก็ลงรถมาขึ้นรถผมอ่ะ
โอเค เฮ้ย
ไม่ไปจอดดักหน้าไกลๆไง
โอเค
ให้พี่เดินมาขึ้นรถผมแล้วหนีเลยตำรวจได้เสียเวลาเดิน
ได้ได้ได้เอาลองดูก่อนขับสวนเลนนะจุดบักจุดบักไอเขาเรียกอะไรอะ
จี พี เอส ตำรวจแล้วนะ
ใช่ จี พี เอส เจียสักกูหลงเลยจี
ที่ผมไม่รู้เลยเนี่ย
พี เอส ไอ้ <laughs> กูลืม
ทำไมไอ้นี่มันมีบูมาเยอะจังวะ
ไม่รู้ว่ะ ตำรวจหรือเปล่านะ แย่ไอ้น้องมันหลุดว่ะน้องชาย น้องชายกูหลุดไอ้เหี้ยท่านผู้ชม ชิบหายละ เอาไงทีนี้ เวรละ เอามันโทรมาแล้ว เราต้องวนกลับไว้ท่านผู้ชมมันจะเปิดไหมท่านผู้ชมอะไรเมื่อกี้ชิบหายแล้วต้องวนกลับไปดูเว้ย มันอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย อยู่ที่เดิมไหมนี่แล้วถ้าแม่งแค้นแล้วก็เข้าไปอยู่ในกรงนี่ซวยอะไรเนี่ย อันนี้มี quest อุ้มเอ๋อนะท่านผู้ชมมันจะไม่ค่อยมีไอ้มันมี story อุ้มเอ๋อกันอยู่นะท่านผู้ชมตำรวจมันจะไม่ค่อยไล่ไอ้พวกแบบจกปูอะไรเนี้ยมันจะไปไล่ quest อุ้มเอ๋อนะท่านผู้ชมประมาณนี้ขอโทรหาน้องชายก่อนแป๊บนึงท่านผู้ชมน่าจะอยู่ในกรงดูทรงแล้วเชื่อหนึ่งนาที
ตู้ปลาพาเกมพี่
เงียบหลายอยู่ในตู้ปลาใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่ใช่พี่รอดปะ
ไม่ ยังยังยัง เหลืออีกหนึ่งนาที
ประกันหน่อยนะประกันหน่อย
ได้ได้เงินไม่ค่อยมีละ
มามา เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ตังค์
โอเคถ้าถ้ารอดเดี๋ยวแป๊บนึงถ้ารอดนะตอนเนี้ย
รอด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 ตอรอตอรออยู่กับคนหนึ่ง
โอเคตลอถ้าถ้าตลอรับ quest มันจะขึ้นยังไงวะ
มันจะขึ้นตรงเนี้ยตรงอะไรอ่ะที่มันเป็นข้อความอ่ะขึ้นว่า
อืม
รับเรื่องของคุณแล้วอ่ะ
อ๋อโอเคลองหาคนประกันตัวก่อนก็ได้นะ พี่ว่า
เอ้ยผมผมมีเพื่อนผมเหมือนเดี๋ยวมันประน่าจะประกันให้ผมแหละโอเคแค่นี้กันพี่
โอเคโอเคอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวาง
ได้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 
ไม่ต้องวางไม่ต้องวางเฮ้ยน่าจะรอดละเฮ้ยอย่าหวังท่านผู้ชม
เอาดี
เหมือนจะรอดว่ะ
ลดลอยสิ
เอ้ย มันอุ้มเอ๋อกันนะดิ
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
น่าจะ
เอาอีกไหมขออย่า
น่าจะต้องเอาอีกอะ
แต่ขออย่างหนึ่งนะพี่อย่าขับผ่านหน้าบ้านโอดินอ่ะ กับสภา
อ๋อได้ได้ได้
ตรงนั้นแม่งแคสบ่อย
โอเคสิบสี่นาทีแล้วน้องชายสิบสี่วิสิบสองวิสิบเอ็ดวิ สิบวิ
เราเราไปเหินเนี่ยพี่ไปไปเหินเหินแคมป์ไว้อ่ะ
เก้า เออไหนนะ
เหินเหินตรงบ้านลาดฮุกอ่ะเดี๋ยวผมเหินให้ แต่รถพี่น่าจะไม่ไหวมันต้องเทสลา ผมอ่ะ
น่าจะประมาณนั้น เอ้ย
เหินเหินแคมป์ไว้พี่ไม่งั้นไม่งั้นผมแคส
หลุดแล้วหลุดแล้วเดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อน
ได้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 
โอเค เดี๋ยวพี่ต้องเอา เอ่อ กล่องซ่อมมาด้วยนี่อย่าลืม
กล่องซ่อมในเอ้ยต้องพาผมไปเอาด้วยดิอยู่ในตู้
ไม่ต้องเอามาก็ได้เอามาทำไม
เอาของพี่จะพอหรอ
พอพี่โอ้โหเท่าไหร่ยี่สิบห้าอันนะ
เอาดี
ใช่สิบอันก็พอแล้วเนี่ย พกไปสิบอันอ่า
แล้วคนมันมากระจุกเลยตรงผมเนี่ย
<laughs> เฮ้ยรอดว่ะท่านผู้ชมเอาสุดว่ะเนี่ยมันต้องมาแบบรับเอาตอนเขาอุ้มเอ๋อกันนะท่านผู้ชมหลุดร้อยเลยนะท่านผู้ชม โคตรดีอ่ะ <laughs> เอาอีกรอบอีกรอบท่านผู้ชม
โอ้กำลังจะได้ปูนฟรีเลยเงาว่ะ
จริง
เอาแล้วใครตายโหงเนี่ย
ไอ้ตายโหงเลยอะ มาท่านผู้ชมเก็บไปหนึ่งถุงตอนนี้มีเก้าถุงแล้วท่านผู้ชม
ผมไม่ได้ผมไม่ได้ลง
เอาสุด
อี เอ็น บี แล้วมันอันนี้อ่ะมันแคสบ่อยอ่ะดิ เพราะภาพมันไงภาพตัวเกมมันมันรู้สึกไงวะ signature มันเยอะอ่ะพี่มันเลย crash บ่อย
อืมอีกเมเจอร์ <laughs> เมเจอร์คัตตอม
โอเคประกันหน่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยว โอนตังให้กี่บาท ผมผมยืนเกาไข่ในเนี่ยอยู่ในในตู้ปลาเนี่ย
โอ้โหฮะ
เกาไข่อยู่
ก็คือน้องมันอันนี้เว้ยท่านผู้ชมน้องมัน crash นะท่านผู้ชมเมืองนี้ถ้าเรา crash ปุ๊บ ก็จะเด้งไปตู้ปลาเลยนะท่านผู้ชมโคตรแย่อยากให้แบบ จี เอ็ม ทำใหม่นะท่านผู้ชมจริงๆอยากให้ทำใหม่ ก็แค่ว่ากลับเข้ามาก็คือต้องติดดาวเหมือนเดิมนะ ได้หรือเปล่า
ถึงยังถึงยัง
แอดมิน ยังตอนนี้ทะเลทรายอยู่รอสักครู่เลย
เอ้ยน้องชายที่ซื้อเอสพันพี่ อะประกันหน่อยดิ
โอ้ย โอ้
อยากลองขับ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ป่ะ อาร์ เจ็ด ใหม่อ่ะ
รถหายเลยเนี่ย
เอ้ารถรีเหรอ
ไม่ไม่มีคนชน
โอ้โคตรมันคืออะไรวะกด F อะ
เชี่ยชนรถกูรถกูหายเลยเว้ย งงมากเลยคืออะไรวะ
รถบั๊กเหรอ
ใช่แบบรถคว่ำปุ๊บ
พี่อยู่พาวรถพี่เนี่ย
รถหายไปเลยแล้วมันมาส่งแล้วมารถแล้วตอนนี้
เขารีรถได้ดิ นี่ไงใช่คนนี้มั้ยเนี่ยพี่ คนที่ผมชนเมื่อกี้เนี่ย ประกันประกันประกันดูชื่อด้วย Protect X Protect X
เจนเจน
เราจะจกกัญชาหรือจกปูนเดียว
เอาปูนให้ถึงสิบก็ได้ให้ถึงสิบก่อนแล้วค่อยไปจบปูนเอ้ยจะไปค่อยไปจบกัญชาถ้าเรารอดนะถ้างั้น
กัญชา เอ เอฟ เค ได้นะกัญชาผมเคย เอ เอฟ เค ได้แปดใบอ่ะ
อ่า
มาแล้วมาแล้วอยู่ตรงพาวรถ กี่บาท
เอ่อสองพันห้าสองพันห้าสิบไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงหรอก
ลุยกันต่อ เอ้าผมอยู่ตู้ปลาแล้วรีเลือดให้เลยนี่หว่า
เฮ้ยเอาสุด
นี่ไงเขาล่ากันอยู่สายที
ล่าอะไรอ่ะ
ล่าแก๊งไงพี่เขามีตอนนี้ไม่ใช่เหรอ
อืม
ตึกไหนนะเฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวามาตรงนี้ต้องล็อกรถอ่ะ
ซ่อมแป๊บซ่อมแป๊บ
น้อง
โอเคซ่อมแล้ว save นะ
จกเลยจกเลยตำรวจไม่มา
ใช่เหรอเอาดีเอ้ยพี่นี่ปอร์เช่ขับเนี่ยไม่เอาเทสลงเทสลามาขับอ่ะเอ้ยมีสี่ถุงคนพอดีพอดีพอดีคนพอดีคน
เฮ้ย พอดี จัดเลยหนุ่ม
ต่อรอไม่ได้เหรอเขามีอุ้มอยู่นะ
รถรถยังหายไปไหนอะ
เขา save ไง
เซฟรถไปแก
อ๋อหายเลยเหรอ
ไม่ถ้าล็อกรถแล้วถ้าล็อกรถแล้วเผื่อรถมันรี
ตำรวจมาทำงาน
รอปอร์เช่รถ ปอปอร์เช่นี่รถพี่ปะ
ใช่พี่ใช่
เฮ้ยเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตำรวจมาตำรวจมา
เอ้ยตำรวจ
เฮ้ยพี่พี่โซเอารถเอารถออกเอารถออกเร็วๆเดี๋ยวเขาจะไม่ให้เล่น เอารถออกมาเอารถออกมา แป๊บนึงนะครับตำรวจ ขอเล่นนะครับ ขับให้เอาไหมขับให้เอาไหม
ไม่เป็นไร
ไปตรงพาวรถไปตรงพาวรถมันไล่เคสแล้วชิบหายแล้ว
อะไรพี่วะ
แล้วมันมาอะไร โหลครับตำรวจอ่อนให้หน่อยครับ
แบบนึง
เฮ้ยตำรวจไม่ได้ไล่ไม่ไม่ไม่นี้เหรอครับไม่รับ quest เหรอ เขาลงพื้นที่นี่หว่า เบียดอันนี้พี่ปิดยางปิดยางไว้ ปิดยางไว้ปิดยางไว้
ไอ้เชี่ย
สู้สู้รอดพี่
ไอ้เชี่ยท่านผู้ชม
ไม่ตามนะไม่ตามนะยังไม่ตามนะ
ไม่ตามไม่ตาม
ไม่ตามเขาไม่ได้รับ quest ไงพี่เขาไม่เห็น จี พี เอส ขึ้น
ใช่
ไปตามตามอยู่ตามอยู่พารถไปพารถด่วน ชิปหายแล้วตรงนี้พัง ไปตรงไหนก็ได้ที่ไม่มีพารถ
เอ้ยโดนว่ะ
เรียบร้อยแล้วล้อหนึ่ง
ซ่อมได้ไหมตำรวจ
โหลครับตำรวจเทคสองครับ
เลขสองได้ไหมเนี่ย เลขสองได้ไหมเนี่ย
ได้ไหมครับ
ได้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 
โอเค
ซ่อมรถให้ซ่อมรถดิ ขอล้อคืนนะ
ได้บ่
ล้อหนึ่งใช่ไหมครับ
กรุณาอย่าขึ้นรถนะครับ
ได้ครับผม ครับล้อหนึ่งครับ โอ้ตำรวจเล่นล้อหน้าเลยเหรอ
ไม่ใช่ล้อหลัง
เราเราโดนสองล้อแล้วนะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยล้อหนึ่งอยู่ล้อหนึ่งอยู่
อ๋อยังอยู่
ตามพี่ตามเบี่ยงขวาเบี่ยงขวา เฮ้ยเขามีตอรี่ สะพานสลิป ตอนเราหาไม่เห็นตอนเราหาไม่เห็น บอกให้ไปพารถ
ใจเย็น
ชิปหายแล้วมาตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย พี่แอบดีๆนะแอบดีๆแล้วซ่อมนะ แอบดีๆแอบดี
ใจเย็นใจเย็นจะสู้
ๆซ่อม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  แล้วก็ไปพารถนะจะเอารถเทล่าเดี๋ยวผมขับให้
ได้ได้ได้
เสียวเสียวเสียว
ครับครับครับ
ทำไมมันไม่ไล่เอ้ยมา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 
ไปไปไป
ไปไปไป
เดี๋ยวเลย <laughs> ท่านผู้ชม ดูน้องมันขับดี
ชิบหายแล้วพี่
ขึ้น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 
ปักปัก
เฮ้ยมาแล้วนะ
ตัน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  ตัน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 
ไม่ตันไม่ตัน
ตันตัน
<laughs> ไปเลย ยาว โหยเชี่ย
ทำงี้ได้ไงวะแป๊บนึงครับตอรอขอขึ้นรถใหม่นะเมื่อกี้โดนชน
ชนไรผมไม่ได้ชนคุณฮัลโหลลงมา
ไม่ใช่มันมีโอ้โห
ลดให้หรือเปล่าให้ได้หรือเปล่าตอนเรา นิดนึงครับนิดนึง คืออะไรอ่ะไม่ลดให้เลยสักนิด โอ้เศร้าอ่ะ ลดให้หน่อยก็ไม่ได้อะไรค่าปรับมันแพงจังอ่ะค่าปรับเท่าไหร่อ่ะห้าหมื่นอ่ะ ปรับสามพันค่าปรับสาม คืออะไรค่าปรับ ปรับห้าพันเดี๋ยวปรับอะไรอ่ะปล้นฮะปล้นอะไร ผมไม่ได้ปล้นเดี๋ยวคืออะไรวะหลบหนีพันห้ามีของกฎหมาย สามพันเนี่ยสี่พันห้าอันนี้คือปล้นคืออะไรปล้นอะไรวะท่านผู้ชมเอาแล้วท่านผู้ชมคืออะไรวะปล้นคืออะไรวะท่านผู้ชมงงว่ะปรับเยอะเกิน เกินไปแล้วมันปรับเยอะเกินเว้ยเนี่ยไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมคิดว่า <laughs> มันไม่ใช่แล้วเนี่ยปล้นคืออะไรค่าปรับปล้นห้าพันคืออะไรวะงงว่ะไม่ใช่ละไม่ใช่ละฮัลโหลจ้า
จ้า
ประกันตัวหน่อยจ้า
ฮะ
ประกันตัวหน่อยจ้า
โอเคเดี๋ยวไป
จ้าสิบแปดนาทีตอนเนี้ย
กี่นาที
สิบแปด
หมื่นแปด
ใช่เดี๋ยวโอนให้
โอเคโอเคเดี๋ยวไป
โอเคจ้า ไอดีอะไร
หนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ด
ไอ้นะมี โอ้ทำไมพี่ขี้เกียจจังเลย
เข้าบ่
เข้าเข้าเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวไปประกันก่อน
โอเค โดนปรับไปเท่าไหร่วะเนี่ย ต้องหกพัน
โดนเรื่องอะไร
ไม่รู้ว่ามันมีปล้นด้วยห้าพันคืออะไรปล้นไปปล้นอะไรวะ
อ๋อต้องบอกเขาอ่ะเขาใส่ผิดหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ มันนับปล้นด้วยเหรอไอ้จกปูนเนี่ย <laughs> กูเกม เย็ดแค่ โปรเทค
เอาไปทำอะไรได้อะ
ไอพี่
เงินหกหมื่นอะ
ไอ ไม่พี่ตอนแรกผมรอดแล้วเว้ยพี่ไม่คือผมพี่เห็นคดีผมไหมคดีผมไหม
เหรอ เออเออ
หลบหนีกับไม่ให้ความช่วยเหลือพื้นที่ใช่ไหมผมทิ้งปูนไว้ตอนที่ผมโดนจับอ่ะ
เออ อ๋อ
ไอ้เหี้ยผมเลยไม่โดนเกียรติปูนด้วยไง
อืมไม่ดีเลยว่ะ
อย่างมึนอ่ะ เดี๋ยวผมเรียกตลอมาประกันกัน
เอเอ็งโดนปรับอันนี้ปะปล้นปล้นอะ
ไอ้เหี้ยทิ้งปูนเลยนะผมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มีข้อหาปล้นใช่ปะ
ไม่มีเพราะว่าผมผมทิ้งปูนไงตอนที่ผมแบบโดนตลอยิงอ่ะ
อ๋อโอเคคือพี่ไอโดนข้อหาปล้นด้วยห้าพัน มันได้เหรอะได้ใช่ไหม
น่าจะได้ประกันหน่อยครับพี่ชายเอ้ยพี่สาว ผมว่าเราไปทำงานข่าวดีกว่าพี่
น่าจะต้องแล้ว <laughs> ไม่น่ารอด
ฮัลโหลประกันหน่อยครับ
ไหนครับไหนครับคนไหนให้ผมประกันครับพี่
อ่าเดี๋ยวผมกดหยุดนะครับ
เย่กูออกแล้ว <laughs> อลิสมาช่วยแล้วเย่ สักที ไปทำงานข่าวอะไรเงี้ย
ฮัลโหลพี่โซ
เออ
เอาอาริสเข้าประกันฟรีเหรอ
ไม่พี่โอนให้เขาแล้ว
มาใครก็ได้มา
เฮ้ยแม่ง
<laughs>
ดีนะกูทิ้งปูนทัน
ขับรถอะไรก็ไม่รู้ของมันก็ไม่รู้โอ้ไม่เมื่อกี้ถ้าผมขับมันรอดเว้ยเอาจริงๆผมขับเมื่อกี้รอดเว้ยอะไรของมันก็ไม่รู้อะ โคตรเศร้าอะ
ไม่ไม่จำคำผมไว้พี่ เราจะรวยได้ต่อเมื่อเราไม่จกปูน
ขนาดนั้นเลยอะ
ใช่แล้วผมเกมเป็นซิปแล้วเนี่ย
อืมไปไหนต่ออลิส
อาริสไปฟาร์มไหมครับพี่ผมอยากไปฟาร์มด้วยอ่ะ
โทษทีวะน้อง
น้องอะไรครับผมเขามาเขามากับผัวเขาเหรอวะ
สงสัยวะ
มันใครวะ
ไม่รู้ช่างเขา
ต้องต้องต้องสมัครโลใหม่มาหลอกถามอ่ะ
เออหลอกถามให้หน่อยหลอกถามให้หน่อย
ได้ได้ได้แบบ มันถ้าโลอย่างเงี้ยมันเขาจำผมได้ไงถ้าเป็นโลใหม่นี่
อืม
น่าจะจำไม่ได้หรอ
จัดเลย
อะไรอยู่ดีๆก็มืด
มืดมืดเช้าเช้าๆอยู่งง
นี่นี่นี่ไม่ยาก เอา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 แบบไหนเอาแบบไหน
แบบไหนอะ ฟาร์มไหนก่อนมาเนี่ย ข้าวแม่งอือ อืม
เลี้ยงวัวไหมเลี้ยงวัวไหม
เออบัวเหอะปะ เออชนไปหนึ่งเถื่อ
หรอครับ โทษครับผม เฮ้ยขอขอโทษครับขอโทษครับเอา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 ค่า
เฮ้ย
ไม่ไม่เป็นไรครับเอาตังค์ไหมครับ
เออไม่เป็นไรค่ะ
โอเคครับผม
อ
เออเออเออ
ไปเลยพี่
อันนี้มันน้องอาลีสนี่ใช่ปะ
ฮะ
ใช่น้องอาลีสไหม
ใช่แล้วค่ะ
มีแฟนนะครับ มีแฟนยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งอันนี้รถเราอ่ะรถใครเนี่ย
เพิ่งออกหักมา ค่ะ
ไม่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 
รถรถใครเนี่ยรถเราอ่ะ
เออแล้วพี่ชายหนูค่ะหนูยืมมา
เฮ้ย เฮ้ยเอาอ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวไปกวนเขา
แล้วทำไมตัวพี่โซอันนี้มีแฟนนะครับนี่ชื่ออะไร
โอเค เขามีแล้วเขามีแล้วเขามีผัวแล้วน้องมาลงมา
ชื่อเรวดีค่ะมีแล้วค่ะแต่เขาไม่
เขามีผัวแล้วเขามีผัวแล้ว
เขาไม่สนใจอยู่
ไปเลยพี่ มีมีผัวแล้วแปลว่ามีใจ เอาละครับ วันนี้ผมก็ได้หลงป่ากับพี่โซนะครับ เนื่องจากเมื่อกี้ไปเกมกับตำรวจมานะครับ
รถกูไหลเหี้ย
เพราะว่าผมทิ้งทันนะครับ เลยไม่ได้คุกเยอะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปเท่านี้ครับ ก็ขอเอ้ารถหาย
ปิดให้จบ
รถหาย เอ้ารถหาย
มันไหลลงไป ปิดให้จบ
โอ้ผมไม่เห็น ผมไม่เห็น ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ น้องหนูๆก็มาดูกันหน่อยเด้อ
โอเคบ๊ายบาย